เราไม,ไม้มีลูกแต่เราพิการแต้เราเคยมีลูปกูาอย่างนี้น่ะโอ้บาอ้าอ๋อตาหน่อยอือ<ม>สุดยอดอยเลยยังออกสายอนะืมเราเซดีบอกต่อเราเซดีบอกต่อเลยเนาะแบบนี้นอืมกระจายอ่าเขากำมีทีมเขากำมีทีมงานคือกันเนาะกับดาวไลน์เขากับเอือเอ้อเราเนาะอ่าเป็นก่อเหตุเป็นสาวแบงค์อ่าสาวแบงค์เนาะนี่ก็มาแบ่งปัน สาวแบงค์นะเพื่อนมันก็นสิมีเพื่อนแบงค์อีกเนาะป็นนี้เพื่อนโรงงานแล้วก็แบงคือกันอา่าลูกที่1มีแล้วอยากได้ลูกที่2ลูกบทิดเพิ่นอันนี้นออะละเอื้อยเห็นเนาะเอื้อยก็ใส่สิสนค้าเนาะเพิ่นก็ล,ลองคลิกพัดแล้วไปได้ยินข่าวว่อาอ่ใส่ตัวนี้แล้วสิมีลูกบัดน,นี้แล้วเพิ่นก็ไปแนะนําบัดน,นี้เนาะในในทีมเพิ่นก็นแนะนําไปแล้วนะเพิ่นก็นสนใจเพิ่นก็นลองซะเนาะซื้อกล่อง1ไปกินซื้อกล่อง1บัดนี้เนาะ อ่าเพื่นก็ลองกินเบิ่งเนาะภายในเดือนบัลล่าเดสาได้ยินข่าวเพินเ่นไปแท็กเบิ่งเนาะบัดน,นี้ลูกติดจากปกตินี่ลูกติดยากเนาะวันนี้เพิ่นน่าลูกติดเลยเพรานอะไนี่อ๋อเพิ่นก็ในปัจจุบันนี่ลูกเพิ่นเนาะกะ็อนะ่าแบบมาหนาหักเนาะขาวออกลูกผู้ชายเนาะะปัจจุบันนี่ก็ลูกเป็นโตเป็นต้นเพืนญญเพ่นก็สุดยอดเลยเพิ่อนกใส่ดีบอกต่อบัดน,นี้เพิ่นก็ว่าคักหลายเนาะสินค้าของท่านหมอนี่ยอมรับเลยขนาดคนที่ว่าลูกที่แบบมียากั่นนะเนาะ ดูลพลดอดอยากมีลูกผู้ที่สองแต่ว่าในได้กับโบมีขนาดเป็นปีแล้วแต่เพิ่นมาลองใส่คลิกพัดของเฮาเนะเาะมีลูกเลยปัจจุบันนี้ถ้าพย่ยองฮุนก็สามารถเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิแคปหน้าจอลงไปหลุมลงหลุมห้องของกลุ่มเนาะว่าเมนไผรเนะเาะแะสิเห็นนะว่าลูกทำอิดเป็นเมนยิงลูกที่สองกับผู้ชายเนะเาะหน้าตาก็เป็นดัแพงเนาะจำหับเลยสินค้าของเฮาแบบสุดยอดเนาะของทันหมอ ผลิตแบบคุณภาพดีขักขักเลยซ่ <c oughs> ดีบอกต่อแล้วขยายโ <c oughs> นนดย